ทำไมครูบารักลุงตู่ครับ อ๋อ ก็เพราะว่าลุงตู่เป็นคนดี ลุงตู่มีความกตัญญูกตเวที ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ในทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่า นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี คนที่ไม่มีความกตัญญูกตเวทีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นคนไม่ดี เป็นคนอกตัญญู เป็นคนเนรคุณ เป็นทรพี กาลีบ้านกาลีเมือง ทำให้ประเทศชาติล่มจม อย่าไปเลือกนะ ครับ ครูบา สาธุ สาธุ